เช้าตรู่ในหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบของ Myanmar เสียงกระบวยกระทบน้ำคือเสียงแรกของวัน ผู้หญิงและเด็กในหมู่บ้านพากันมายังแหล่งน้ำ เป็นแอ่งน้ำเล็กๆ ที่ช่วยกันขุดด้วยมือ มีน้ำซึมตลอดทั้งปี ใช้ทั้งอุปโภคและบริโภค พวกเธอไม่ได้แค่มาเพื่อเติมน้ำใส่ถัง แต่เหมือนกำลังมาเติมกำลังใจบางอย่าง เสียงหัวเราะเบาๆ เสียงการพูดคุย บ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำแห่งเดียวในหมู่บ้าน ที่นี่เป็นแหล่งสังสรรค์พบปะกันของแม่บ้านทั้งหลาย เมื่อได้น้ำเต็มถัง พวกเธอจะนำถังน้ำวางเทินบนศีรษะ ระหว่างทางยังเดินพูดคุยกันไป เหมือนกับว่าน้ำบนถังไม่ได้ทำให้พวกเธอเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย และนี่คือมนต์เสน่ห์เล็กๆ ของหมู่บ้านชนบทใน Myanmar